สวัสดีทุกคนมากๆนะจ๊ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Waresine Bakery โอเค Waresine Bakery EP นี้นะจ๊ะจะพาทุกคนไปทำเมนู เค้กมะพร้าวอ่อนอ่อนๆใส่ถ้วยฟอยล์หรือว่าเค้กมะพร้าวอ่อนถ้วยฟอยล์นั่นเองจ้า คลิปนี้นะคะไม่ได้ชิมให้ดูแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นไอเดียสำหรับหลายๆคนที่ชอบทำเค้กถ้วยฟอยล์อาจจะเอาไปวางขายหรือต่างๆนานาอะไรก็แล้วแต่ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าพร้อมแล้วนะคะฝากทุกคนกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง Waresine เป็นครั้งแรก ดูผ่านทางแฟนเพจ Facebook ฝากกดติดตาม Waresine Baking Studio ด้วยนะจ๊ะเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวทรายส่งทุกคนเข้าห้องครัวค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอเทคนิคดีๆกันท้ายคลิปเช่นเดิมจ้ะพร้อมแล้วก็ไปกันเลยจ้า
มาค่ะ มาดูส่วนผสมและอัตราส่วนอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยทรายบอกทุกคลิปนะคะ อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะทุกคน คลิปนี้นะคะสำหรับเค้กมะพร้าวอ่อนครีมสดใส่ถ้วยฟอยล์เนี่ยทรายจะใช้เนื้อเค้กชิฟฟ่อนค่ะ และนี่ก็คือส่วนผสมของการทำเนื้อเค้กชิฟฟ่อน กลิ่นที่ใส่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ จะเป็นกลิ่น มะพร้าวน้ำหอมนะคะ แล้วก็ในตัวแป้งเนี่ยทุกคนสามารถเอานมผงออกก็ได้นะจ๊ะ ไม่เติมนมผงแบบใสก็ได้ใช้กะทิผงก็ได้ค่ะ ส่วนน้ำเปล่าหรือว่าของเหลวต่างๆเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นน้ำมะพร้าวก็ได้ แต่แนะนำเป็นน้ำมะพร้าว UHT เท่านั้นนะจ๊ะ เริ่มต้นนะคะ เตรียมส่วนผสมของไข่แดงค่ะ ใส่น้ำตาลทราย น้ำเปล่าหรือว่าน้ำมะพร้าวต่างๆนานา น้ำมันพืช ไข่แดงแล้วก็เติมกลิ่นหอมได้เลยนะจ๊ะทุกคน หลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยส่วนผสมของแป้งนะจ๊ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีนึง อย่าคนส่วนผสมนานนะจ๊ะ บอกทุกคลิปเลย เพราะว่ามันจะทำให้เนื้อเหนียวนั่นเองล่ะค่ะ เอาล่ะ ตีส่วนผสมเสร็จเรียบร้อย คนส่วนผสมให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย จากนี้ไซจะพักส่วนผสมทิ้งไว้นะจ๊ะทุกคน แล้วไซจะไปตีไข่ขาวกับครีมออฟทาร์ทาและน้ำตาลทรายค่ะ ตีให้ขึ้นฟูจนตั้งยอดอ่อนเลยนะจ๊ะทุกคน เสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการตะล่อมส่วนผสมคือเอาส่วนผสมของไข่ขาวใส่ลงไปในไข่แดง ทำด้วยความรวดเร็วเบามือสุดๆนะ เพื่อที่ว่าเค้กของเราจะได้ไม่ยุบตัวแล้วก็เนื้อไม่เหนียวด้วย เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวทรายจะพาไปตักใส่พิมพ์ค่ะ เดินทางกันต่อเลยนะจ๊ะสำหรับพิมพ์ถ้วยฟอยล์นะ ถ้วยฟอยล์เบอร์ดอกจัน 6301 พิกัดไซส์ซื้อที่แมคโครนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครขี้เกียจเนี่ย เดี๋ยวใส่ปักลิงก์ไว้ให้ด้านล่างถ้าใครอยากใช้ตามนะจ๊ะ การใส่เค้กถ้วยฟอยล์เนี่ย เนื้อถ้วยฟอยล์ก่อนอบนะคะ สำหรับ ทรงรีนะทรายจะใส่อยู่ที่ 45 กรัมต่อ 1 ถาดนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเค้กมะพร้าวอ่อนครีมสดเนี่ย เราจะมีครีมบีบครีมเข้าไปแล้วก็ใส่หน้ามะพร้าวดังนั้นเนื้อเค้กเราจัดเต็มได้เลยนะคะ จัดเต็มถ้วยฟอยล์ได้เลย ทีนี้เนี่ยมันมีอาการหดอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะคะ คือถ้าใครดูในไลฟ์ที่ใส่ไลฟ์ไปเนี่ยบอกเลยว่าการทำเค้กชิฟฟ่อนกับเค้ก sponge เนี่ย พิมพ์จะต้องไม่มีไขมันลื่นๆ แต่เนื่องจากว่าถ้วยฟอยล์เราบังคับไม่ได้นะคะทุกคน เพราะนั้นมันจะมีอาการหดเล็กน้อย แล้วก็สามารถใส่น้ำหนักตามที่ทรายบอกได้เลย เสร็จแล้วนะคะทรายจะนำเข้าอบค่ะที่อุณหภูมิ 170 องศา ทรายอบอยู่ที่ 25-30 นาทีประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะพักเค้กไว้ให้เย็นสนิทค่ะ แล้วก็ คลิปนี้เนี่ยทรายไม่ได้ทำหน้ามะพร้าวอ่อนให้ดูแต่ว่าทรายแต่งหน้ามะพร้าวอ่อนประมาณนี้เลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวทรายให้ทุกคนดูวิธีการทำวิธีการแต่งหน้าเค้กมะพร้าวอ่อนถ้วยฟอยล์ นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันท้ายคลิปเช่นเดิมจ้า ข้ามไปเลยค่ะ
เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับอะไรนะ กับเค้กมะพร้าวอ่อนถ้วยฟอยล์ หลายคนเจอปัญหาว่าเค้กถ้วยฟอยล์อ่ะอบแล้วมันหด มันเหี่ยว หน้ามันไม่สวย มันแบนมันเตี้ย บอกเลยนะคะว่า ไม่มีเทคนิคอะไรที่มันนอกเหนือไปกว่าการตักเนื้อเค้กใส่ถ้วยฟอยล์สำหรับทรายนะคะการใส่ <laughs> เนื้อเค้กในถ้วยฟอยล์นะคะทรายจะดูว่าทรายจะทำเนื้อเค้ก ช่วงนี้เป็นอะไรพูดผิด ทรายจะดูนะคะว่าทรายจะทำเค้กหน้าอะไรถ้าสมมติว่าทรายทำเค้กพวกหน้านิ่มอย่างเงี้ยทุกคนส้มหน้านิ่มช็อกโกแลตหน้านิ่มชาไทยหน้านิ่มอย่างเงี้ยค่ะทรายจะใส่เนื้อเค้กให้มันลดลงมานิดนึงก็อาจจะใส่อยู่ที่ประมาณ43กรัมถ้าเกิดว่าใครใช้ถ้วยฟอยล์แบบทรายนะหรือว่าน้ำหนักเนี่ยตักให้เต็มที่เลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ทุกคนชั่งน้ำหนักก่อนแล้วก็มากะปริมาณดูแต่ว่าจริงๆแล้วว่า ถ้าเกิดทรายทำถ้วยที่เป็นรูปวงรีอย่างเงี้ยนะคะทรายจะใส่อยู่ที่42กรัมแล้วก็ถ้าเกิดว่าทรายใส่เนื้อเค้กที่เป็นหน้าเหมือนเค้กมะพร้าวอ่อน เค้กมะพร้าวอ่อนครีมสดเนี่ยนะคะทรายก็จะใส่ประมาณ45กรัมต่อ1ถ้วยเพราะว่าเวลาเค้กเขาขึ้นฟูมันจะสูงพอดีทุกคนแล้วเราก็สามารถบีบหน้าต่างๆใส่ลงไปได้ จริงๆอ่ะถามว่าบางคนก็อบเกินในที่นี้คือฟูเกิน บางคนก็อบจนเตี้ยเกิน มันมีเทคนิคนิดนึงเดี๋ยวใส่หยิบให้ดู จริงๆมันก็ไม่ได้เทคนิคนะทุกคนมันเป็นประสบการณ์ที่เราทำดีกว่าอย่างถ้วยฟอยล์ของทรายเงี้ยค่ะทุกคน เราอะปกติจะบอกว่าใส่3/4ใช่ปะแต่ว่า คือ3/4ในที่เนี้ยของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน เก็ตปะ ก็3/4ก็ประมาณนี้เกือบเต็มพิมพ์เลยนะทุกคน เกือบเต็มคือทรายให้กะเป็นปริมาณน้ำหนักดีกว่าน้ำหนักก่อนอบก่อนนำเค้กเข้าไปอบอะมันจะช่วยให้ทุกคนกะคาดเดาได้ว่าเนื้อเค้กเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีหน้าเป็นพวกครีมเป็นพวกอะไรนะสตรอเบอรี่ preserve อะไรพวกนี้ที่เราสามารถบีบครีมใส่ไปได้เนี่ยเราสามารถแต่งหน้าหรือว่าเพิ่มเนื้อเค้กให้มันสูงได้แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเค้กหน้านิ่มเค้ก เป็นไรอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นพวกเค้กหน้านิ่มเนี่ยทุกคนจะต้องเผื่อเนื้อเค้กอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะจ๊ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เผื่อเลยอะเราจะเอาหน้านิ่มตรงไหนราดหน้าเขาถูกไหม ทีนี้ถามว่าอาการหดเหี่ยว หรือว่าแบนแตดเวลาเราอบเค้กถ้วยฟอยล์อ่ะคือเค้กถ้วยฟอยล์ทุกคนสังเกตดีๆว่าเขาจะมีความเงาใช่ไหมพอเขาเงาปุ๊บเขาจะมีความแบบเป็นไข่อะทุกคนเป็นไข่ พอเป็นไข่ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเค้กชิฟฟ่อนทรายพูดทุกครั้งแล้วว่าทั้งเค้กชิฟฟ่อนเค้ก sponge ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นมันลื่นๆแม้กระทั่งเราเตรียมพิมพ์อบธรรมดาเรายังไม่สามารถทำให้มันเขาเรียกอะไรเรายังต้องไม่ทาเนยขาวบริเวณขอบพิมพ์เลยเมื่อก่อนทรายก็ทาเว้ย พอทรายทาปุ๊บแล้วก็เอากระดาษไขรองอีกทีนึงนะห่อเป็นทรงกลมเลยนะทุกคนเสร็จปุ๊บ ไอ้กระดาษไขอันนั้นอะมันก็มีไข่ในตัวของมันเว้ย อบออกมาปุ๊บเค้กนี่ฉันเตี้ยค่ะแบนย่น ตอนหลังก็คือเลิกทำทาแค่กระดาษไขรองอบที่ก้นพิมพ์นะคะคือตอนนี้ที่เหล่ออกไปข้างนอกเนี่ยเพราะว่าแมวออกไปเที่ยวนอกบ้าน แล้วเป็นห่วงว่าเขาจะจับนกจับนา ประมาณนี้นะคะก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเวลาเตรียมพิมพ์เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนทำ butter cake อะสัดได้เต็มที่เลยเนยอะจะทาเท่าไหร่ก็ได้เนยขาวอะทาพิมพ์อะเพราะอะไรเวลาแซะอะมันจะเอาออกได้ง่ายไงแต่ถ้าเกิดเป็นเค้ก sponge กับเค้กชิฟฟ่อนอะต่อให้คุณทานิดเดียวหรือว่าโดนอะโดนนิดนึงอะบางๆอะคุณก็โดนค่ะเค้กคุณก็แบนแต๊ดเตี้ยค่ะโอเคไหมทีนี้ถ้าเกิดว่าบางครั้งอะคืออย่างงี้ทุกคนการอบเค้กถ้วยฟอยล์เนี่ยนอกจากเราจะดูปริมาณที่เราจะใส่นะคะสำคัญเลยสูตรเนี่ยบางทีเนี่ยน้ำตาลในสูตรมากเกินไปเค้กขึ้นฟูในเตาอบฟูสวยงามเลยน้ำตาลกับผงฟูฟูสวยงามเลยอวบอิ่มพอเอาออกมาแบนเป็นแอ่งกระทะอย่างนี้เลยนะ คือทรายอะ ประสบการณ์ตรงเจอเหมือนกันคือมีเหมือนกันเป็นแบบนั้นเลยนะคะ แล้วแก้ไขยังไงปรับสูตรทีนี้ถ้าเกิดว่าอ้าวแล้วเค้กแข็งเค้กเนี่ยทุกอย่างนะคะสูตรสมดุลเนื้อเค้กแต่ละเนื้อเค้กแม้ว่าคือไม่ใช่เนื้อเค้กแต่ละเนื้อเค้กสูตรแต่ละสูตรเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ของเนื้อไม่เหมือนกัน แต่ว่าเรื่องเหล่านี้ไม่บอก เดี๋ยวจะมาบอกเร็วๆนี้ เดี๋ยวไว้เป็นรายการใหม่ละกัน เอาไว้ให้ดูละกัน <laughs> เผื่อใครอยากเรียนรู้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะมีรายการพิเศษ เฉพาะคนพิเศษพิเศษเท่านั้น เตรียมไว้แล้วแหละ แต่ยังไม่ได้เริ่มลงมือถ่ายเลยนะจ๊ะ เนื่องจากงานเยอะเหลือเกิน โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ เทคนิคการทำเค้กถ้วยฟอยล์กับเค้กมะพร้าวอ่อนครีมสดนี้ค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบซอสที่เป็นซอสกะทิ สามารถเอากะทิออกแล้วเติมน้ำมะพร้าวเข้าไปแทนเนื้อออกไหมอัตราส่วนทดแทนกันประมาณนี้เลยนะคะ แต่เรื่องของความหวานเนี่ยทรายไม่มั่นใจ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้น้ำมะพร้าวที่คั้นออกมาแบบตามท้องตลาดอะมันอาจจะควบคุมรสเปรี้ยวไม่ได้บางครั้งมะพร้าวบางลูกก็เปรี้ยวบางลูกก็หวานเงี้ยเพราะฉะนั้นทางที่ดีก็อาจจะต้องใช้น้ำมะพร้าวที่เป็น UHT นิดนึงนะจ๊ะ UHT โอเคไหม เพราะว่ามันจะช่วยควบคุมรสชาติของเราให้ความหวานมันคงที่ ประมาณนี้แล้วกัน ใครชอบ light light แบบดี light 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 clean clean เลยอะเอากะทิออกแล้วเติมน้ำมะพร้าวเข้า แต่ว่าใครที่แบบชอบความมันจุกๆมันมันมะพร้าวมันไขมันอะไรอย่างเงี้ยก็เอากะทิเข้าไปแทน โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะจ๊ะเอาละค่ะขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ ดูจนจบคลิปนะ ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยนะจ๊ะ ฝากติดตามช่องทางอื่นๆของทรายด้วยนะคะ กับทางแฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio ค่ะ Waresine Bakery Cafe and Shop IG Line Woom TikTok Waresine แต่ว่า IG ก็อาจจะแยกกันไปนิดนึงอะดูลิงก์ด้านล่างแล้วกันนะจะช่องทางสำหรับการติดตาม ประมาณนี้นะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Waresine Bakery ทรายจะพาทุกคนไปทำเมนูอะไรอีก แน่นอนว่าตอนนี้นะคะ ระบบของทรายเนี่ยเปิด Membership สำหรับ Waresine Baking Studio นะคะ ใครที่อยากได้รับคอนเทนต์ดีๆ จริงๆอ่ะทรายจะเปิดพร้อมกับช่องทาง YouTube เนี่ยแหละ แต่ว่าทุกคนสามารถเข้ามาร่วมสนับสนุนโปรเจกต์ไม่ใช่โปรเจกต์ดีกว่า ทุกคนสามารถเข้ามาร่วมสนับสนุนให้เกิดคอนเทนต์ดีๆกับช่อง Waresine นะคะ โดยการสมัครสมาชิกกับ Waresine Baking Studio ได้ทางแฟนเพจ Facebook นะคะ ตอนนี้ทางช่องทาง YouTube ยังไม่เปิดให้นะจ๊ะ เพราะว่ารออีกนิดนึงละกัน เดี๋ยวช่องทาง YouTube จะมาแน่นอนสำหรับ Membership ทุกคนจะได้อะไรบ้าง ทุกคนก็อาจจะได้ สติกเกอร์แฟนพันธุ์แท้ สำหรับเวลาคอมเมนต์ใดๆต่างๆนะคะ ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook แต่ตอนนี้เปิดอยู่ช่องทางเดียวนะคะ ช่องทางแฟนเพจ Facebook w e s i Baking Studio ค่ะ สนับสนุนทรายได้คนละ 99 บาทต่อเดือนเท่านั้น ทุกคนจะได้เห็นอะไรบ้าง นอกจากจะได้รับเครื่องหมายต่างๆ ของการเป็น VIP Membership w e s i Club แล้วนะคะ อันนี้คือชื่อกลุ่มนะ ทุกคนก็จะได้เห็นกิจกรรมต่างๆ มากมาย ก็จะมีการไลฟ์สด ซึ่งเป็นไลฟ์สดแบบ Exclusive พูดคุยกับทาง Membership ของทรายดีกว่า พูดคุยกับสมาชิกของทรายนะคะ และทุกคนก็จะได้รับคอนเทนต์ที่มันแตกต่างแล้วก็หลากหลายมากขึ้น หลากหลายในที่นี้หมายความว่าอย่างไร ก็ w e s i Baking Studio คือเกี่ยวกับเบเกอรี่ใช่ไหมทุกคน ทุกคนก็จะได้รับคอนเทนต์ที่มันเจาะลึกมากขึ้นเอาละค่ะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวของ w e s i โดยสมัครผ่านทางแฟนเพจ Facebook นะ w e s i Baking Studio ทุกคนจะได้เข้าไปอยู่กลุ่มลับๆ เฉพาะ VIP Membership w e s i Club เท่านั้นค่ะ เพียงเดือนละ 99 บาท ไม่มีข้อผูกมัด ถ้าเกิดว่าเดือนนี้ฉันเบื่อแล้วฉันยกเลิกก็ตามแต่สะดวกเลยค่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ฝากสนับสนุนทรายด้วยกับทางช่องทางแฟนเพจ Facebook อนาคตข้างหน้าก็จะมีทางช่องทาง YouTube เช่นเดียวกันค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
Sorry ass DJ.